สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้เฮาสิมากินกระปุดเนาะ
หลังจากเข้าบ่ได้กินล้นเลยเนาะ
ตำกระปู
หลังจากที
มีกระปูทอด่เนาะ
เฮาบ่ได้กินมาประมาณสองมื้อ
หล่นกันนะทุกคน
มันนุกกันเว้ย
ซ้ายนี่ขาดบ่ได้เนาะตำ
มีทอด
สุดยอด
ทอดอีปูนาเนาะมื้อนี้ทอดทอดอีปูนา
ถอดอีกระปูหน้า มากับเถาหัวหอย
แต่ว่า
พบกับทีมงาน
แต่ว่าหอยดุไป
เถาหัวหอยเถาหัวหอยดูดูดูอันนั้นเด้ดูยายมีดูยายมี
กิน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  กิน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 
บ่เว้าหลาย
กินพี่น้องกรีนมานี่
โอ้
สูตรเช้าจุ่มคือเก่าเนาะ
บ่มีเขียบงัวเนาะมื้อนี้เนาะ
มันอยากนุกกันเว้ยนั่งทางนี่มันอยากนุก
อุ้ยเยอะ ข้าวบอเลย
แซ่บอยู่
ตาจุ่มลืมไป ลืมกินน้ำก่อน
มื้อนี้ผักสลัดสิติดแขวแล้ว
หัวหอยเต็มเลย
โอ้กระปูกรอบ เฮ้ยแขนเสือเว้ย
เอาบ่งซาจุ่มปลูกเองพี่น้องบ่ถือว่ายอมเหมียนเถอะแม่
โอ้ย ตาย <laughs> คุยอยู่
แขนเสือแกเด้อไอ้กระปู เฮ้ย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  ใจเย็นผมน้ำพี่น้องอย่าอันบ่ได้
บ้า
กินยากเว้ยกระปุนนี่เว้ย
หัวหอยกับเต็มอันเนี้ย
มากก็ผักสลัดกรอบกรอบ กรอบแบบว่ามีเสียง ว่ามีจมูก โอ้ กระปูทอดหวานเป็นหวาน ใส่น้ำตาล โลนึง
สูตรชาจุ่ม จานนึง
จัดคำใหญ่ๆแม่สาวจูให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคำใหญ่ๆเป่งๆเลย
หัวหอยหน่อยน้อยๆนี่อืม
อืม
บานจ่อย
บ่ใส่ยำกระปูให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
ๆยำให้เบิ่ง อืม
อืม
อร่อย สวัสดีครับพี่น้องครับ ว่าเอาแบบเสียงปาก
อืมแซ่บมาก
กระปุ้นเน้นๆครับวันนี้ครับ โอ้
มื้อนี้สาวจุ่มใส่เครื่องบ่ได้พี่น้อง เน้นกับปุ่นกับบัวหอยเนาะ บักถั่วสามสี่หมากอืม
พี่ได้เปลี่ยนซองจาก ไส้บาลาบมาเป็นซองกระปุนนะวันนี้ ไงไงย้อนกระปุนเลย ซองนี้ก็สีร่างก็ร่างย้อนกระปุน
จุ่มงานเส้นพี่น้องกินหยังก็บ่แซ่บเท่ากินเส้น
เสร็จก็เส้นกระปุน
อืม
หรือว่าขนมจีนครับท่านผู้ชม น้ำปลาเทศวะ
มากน้อย
ปูไข่เต็มท้อง
ๆอร่อยมากครับ อืม เผ็ดเลย
ข้าวกับปูหินจะอร่อยมาก ง่ายเนาะหลายหบวง
อืมว่าหอยเต็มอยู่พี่น้อง
เบิดบ่เหมือนนี่เบิดบ่
เบิด มันถึงน้ำมันบ่อันนั้นมันบ่กรอบ
พี่น้องมื้อนี้กินกับปูหน้าไปก่อนพี่น้อง
ตัวนี้ก็กินได้วะ
กินได้ มันจะยำได้ฮะ
ฟันกูจะผุไหมเนี่ย
ใส่ยาสีฟันอะไร
ดอกบัวคู่เพื่อจะคู่กับเธอนั่นแน่
อืม
นั่นนะ กินปูหน้าไปก่อนพี่น้อง มื้อได้เฮาด้วยเฮาสิกินปลาแซลมอน
คิดว่าสิเป็นปู阿拉斯ก้า 阿拉斯ก้า
มื้อได้เฮาด้วยเฮาสิกินปลาแซลมอนกับอิหยังบ่ กับหอยนางรมเนาะ กับอันนั้นเนาะ กับอิหยังวะอีกวะ
เบรกมือแรกเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันแซ่บจริงๆนะเนี่ย
ยังคือคนด้วย ปูนาเดี๋ยวเรียมแทมสีดำๆหน่อยหนึ่ง กินแบบบุกจึกเบื้องบาเด้ แบบจึกนะ แบบยัง
ไอ้ได้ขึ้นมาเอง แก้วก็เอามาอยู่แล้ว
กินแบบแก้วมะนี่เบื้องบาเด้ตาเดือก
อืมอืมให้ผมเป็น
ตาจูไม่เป็น
ขอบอกหลอกเลียนแบบของคนอื่นขอให้คนอื่นจดจำใน ตัวของข่อยเนาะพี่น้อง
อ้า
อันนี้
เนี่ย
ตื่นเป็นหวาดเลยคนคนเบิ่งนี่ตื่นเป็นหวาด
ผมบอกจะว่าว่าว่าไอ้จังเนาะ
แบบ
แต่ก็บอกนี่ตีสาวจูบอ้าว
อืม อืม
อืมนั่นนะ
อืม
แบบคล้ายๆนิดนะแบบกินอยู่หมุนติ๋วเตี๋ยวมาบาดหนึ่งบาดเดียวตื่นนะ
คอยจับอ้อยพี่น้องคอยจับอ้อย
แบบนิดสานะ
หัวหอยเต็มเนาะ พี่น้อง
โคตรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ดีอีปูอีปะว่าพวกเจ้าสองคนพวกจะไปดีอีปูอีปะอยู่ห้องคนไป
นี่คือโยพี่เนาะ แล้วจูมิงสิโยให้มันยังนี่ที่โคตรหาอย่างนี่ มันจะเกินนะนะ ใส่เสียงเพลงงำบ่ระวังกิน แตงตะละแตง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 
เก่งหยอดยิดเบาสาย เซ็นบ่ด่ะ
เหลือแต่ห้อยไปนะ
โอ้ท่านผู้ชม ขออนุญาตเด้อ
อ๋ออนุญาตใจมากเลยครับอื้อหือ
โอ้ยดีตัวตาผม
เออเออ
อืม
งามกับปลูกเพาะ
กระปูโคปาก
กระปู
ปากกันโพง
กระปูคบปากพี่น้อง เอาไว้บาเล่ขอคำเด็ดๆในบัตรนึง คำโตโต
จับก็คือว่าโตมาเด้อแต่แต่ว่าตีพวก
มีแต่ทับพี่พุ่นแหละ มากิน จากบ่ทับพี่
แกไปพับพิมพ์สีชมพู
ทับพีจอง
นั่นเด้ นี่ทับดอกทับทีมพี่น้องเอ้ย
ทับทิมอาสยาม
มื้อนี้ คือเก่าพี่น้องกินอยู่สตูดิโอเฮาคือเก่า
เอาจุ่มเผ็ดเลยพี่น้อง ขอไปกินน้ำก่อนเด้อ
บ่ได้ได้บ่ให้ออกนะ
โอ้ยังแต่หัวหอยใส่กินมันไว้ได้แม่หัวหอยเนี่ย
เนื้อเขายังดูจีหัวนัดๆเนาะทุกคน
เอาพี่น้องคลิปนี้จบเลยเด้อ บ๊ายบาย
บอกเลย บ๊ายบาย
มาสิจบจบ